ด่วน โมเมธนัชชาสุขสดเปิดใจ หลังทีมไฮพาสในลีกเกาหลีเรียกตัวกลับมาช่วยทีม แฟนๆสงสัยทีมที่โรมาเนียจบแล้วหรอ ผลงานกำลังดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวด่วนของวันนี้เลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องราวของโมเมธนัชชาสุขสดที่ต้องบอกว่า comeback ค่ะ ถูกดึงตัวกลับมานะคะ โดยทีมไฮพาสนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าทาง ไฮพาสเนี่ยได้ประกาศนะคะเมื่อวันที่สองได้คัดเลือกนักกีฬาชาวไทยนะคะ โดยเป็นธนัชชาสุขสดที่มีประสบการณ์ในวีลีกโดยลงเล่นทั้งหมด สามสิบหก เกม ให้กับโคเรียไฮพาสในปีที่แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนื่องจากเขาไม่สามารถต่อสัญญากับทางไฮพาสได้ เขาจึงย้ายไปเล่นที่โรมาเนียและเล่นเป็นกองหน้าในตัวเริ่มต้น ซึ่งต้องบอกว่าทางทีมไฮพาสนะคะ เนื่องจากลีกปกติเรากำลังดำเนินการอยู่ เราจึงตัดสินใจว่าจำเป็นต้องมีผู้เล่นทดแทนที่สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพิจารณาถึงความรู้สึกของเกมและประสบการณ์ในวีลีก เราจึงตัดสินใจเรียกธนัชชาสุขสดกลับเข้ามา ซึ่งทางด้านธนัชชาสุขสดนะคะ ยังได้เปิดใจหลังจากที่ทีมไฮพาสนะคะ เรียกตัวเธอกลับมาอีกด้วย โดยธนัชชาได้เปิดใจว่า ฉันมุ่งมั่นและมีความอยากที่จะกลับมาที่ประเทศเกาหลี และฉันดีใจมากที่จะได้รับโอกาสนี้ ทางด้านโมเมยังเสริมอีกด้วยว่า ฉันจะปรับตัวอย่างรวดเร็วและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือทีมเช่นเดียวกับฉันใช้เวลาฝึกซ้อมเมื่อฤดูกาลที่แล้วและอยู่กับทีมไฮพาสต่อไป ในขณะเดียวกันทางด้านธนัชชานะคะจะกลับเข้าประเทศเกาหลีนะคะ วันที่สามธันวาคมและจะเข้าร่วมทีม มีกำหนดลงแข่งนัดแรกวันที่เจ็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งพบกับทีมเลสปาร์ค ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นทีมเพื่อนสนิทนะคะ นั่นก็คือบูคิลิกนั่นเอง แต่หลายๆคนนะคะก็สงสัยว่าอ้าวก่อนหน้านี้เนี่ยธนัชชาสุขสดเนี่ยเล่นให้กับลีกโรมาเนียแล้วผลงานก็กำลังดีอีกด้วย ทำไมถึงตัดสินใจกลับมาที่เกาหลีนะคะ ซึ่งก็ได้มี คำตอบนะคะบอกว่าเป็นเรื่องของเอเย่นแล้วก็ทีมนะคะ ประสานแล้วก็ดีลกันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของค่าตอบแทน ซึ่งทางด้านโรมาเนียเองก็น่าจะได้รับประโยชน์จึงยอมปล่อยตัวทางด้านธนัชชากลับมา เช่นเดียวกันกับทางด้านธนัชชานะคะ ซึ่งต้องบอกว่า ลีกเกาหลีเนี่ยค่าตัวมากกว่าลีกโรมาเนียอยู่แล้วค่ะ นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ธนัชชานะคะกลับเข้ามาสู่ทีมไฮพาส ส่วนเรื่องบรรยากาศของทีมนะคะ เราก็ต้องมารอติดตามในฤดูกาลนี้ว่าทางด้านไฮพาสจะเป็นอย่างไร เนื่องจากฤดูกาลที่แล้วนะคะ หากใครที่ได้ติดตามนะคะ ก็จะพบว่าทางด้านธนัชชาเนี่ยไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตนเองถนัด ถูกส่งไปให้เล่นตำแหน่งหัวเสานะคะ ซึ่ง ธนัชชาเนี่ยถนัดตำแหน่งบีหลัง แต่ว่ามาฤดูกาลนี้เหมือนทีมไฮพาสนะคะ ก็จะให้โมเมเนี่ยเล่นตำแหน่งหัวเสาเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโมเมเนี่ยจะได้ลง ไม่ได้เป็นตัวหลักนะคะ ลงมาสำรองบ้าง จึงจะไม่ได้เห็นโมเมเล่นเต็มเกม แต่มาลุ้นกันค่ะว่ากลับมาไฮพาสคราวนี้ ทางด้านโค้ชทีมไฮพาสเนี่ยจะส่งตัวโมเมธนัชชาลงมาเล่นแบบเต็มเกมหรือไม่ เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์บางส่วนของแฟนๆ volleyball หลังรู้ข่าวหลังจากที่ทางด้านโมเมธนัชชานะคะ ตัดสินใจกลับเข้ามาสู่ลีกเกาหลีอีกครั้ง ถ้าจริงก็เป็นสิ่งดีแน่นอน เล่นโรมาเนียลีกเขาอ่อนไม่เหมือนพวกยุโรป เยอรมัน ตุรกี ถ้าเกาหลีใต้ลีกแข็งกว่าได้ฝึกฝนฝีมือดีกว่าแน่ๆ ท้าทายกว่าด้วย แต่ก็ต้องแข่งขันกันเป็นตัวจริงเหมือนกัน เอาเถอะที่ไหนก็ดีหมดครับ แล้วโมเมจะเสียใจทีหลังไหมที่ตัดสินใจกลับมาเกาหลี ไปยุโรปอนาคตดีๆรออยู่นะ เล่นกับคนยุโรปคืออนาคต ตัวจริงทีมชาติเลยนะ ไม่คิดว่าจะถอยตัวเองกลับมา ทั้งที่กำลังไปได้ดี ผลงานก็ปัง กลับมาเกาหลีใช่ว่าจะเล่นดีเข้าตา เอฟ ซี ดีไม่ดีฟอร์มหายลีกก็หนักใช้งานอย่างโหด เล่นไม่ดีก็ด่า สภาพทีมตอนนี้ท้ายตาราง อย่างนี้ก็ได้หรอ ไม่เลือกเขาแล้วเขาไปเซ็นสัญญากับลีกโรมาเนียไปแย่งเขากลับมา น้องโมเมไม่น่ากลับมาเลย ลีกโรมาเนียน้องหมดสัญญาแล้วหรือคะ น้องกลับมาจริงๆหรือคะ แล้วกลับมาเล่นทีมไฮพาสเพราะอะไรคะ น้องกลับมาเกาหลีได้ชมและได้เชียร์ทั้งน้องสองและน้องโมเม สาวไทยเล่นอยู่ลีกประเทศไหนก็ตามชมและเชียร์ตลอด นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่แฟนๆ volleyball เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน ซึ่งบางส่วนนะคะก็เห็นด้วยที่ทางด้านโมเมกลับมา เพราะว่า อยากให้มาเล่นในลีกเกาหลี เพราะว่าประสบการณ์จะได้ ดียิ่งขึ้น แต่ว่าสำหรับบางคนนะคะ ก็บอกว่าไม่ได้อยากให้กลับมาเลย เพราะว่าหลังจากเห็นผลงานฤดูกาลที่แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านโมเมธนัชชาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนัก เพราะว่าดูจากฤดูกาลที่แล้วนะคะ โมเมเองไม่ค่อยจะมีรอยยิ้มสักเท่าไหร่ แล้วก็จะไม่ค่อยได้ลงแข่งเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยโมเมจะได้เล่นเป็นตัวสำรองค่ะ แต่ก็มาลุ้นกันในฤดูกาลนี้นะคะ แอดคิดว่าทางไฮพาสเนี่ยก็คงจะต้องให้ความสำคัญกับทางด้านโมเมธนัชชาประมาณนึงเลยล่ะค่ะ ถึงตัดสินใจเรียกตัวกลับมานะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ